ย เชโลพอเนาะ อย่าเอ่ยเผยวาจา ว่าจะมาขอ เขายายนี่ไปทำแนว จะอยากได้ไปทำไม จะอยากได้ไปทำไมยายมีจะเข้าสาลีไปหาไม่แต่เธอหลานเขาจะเลี้ยวไปซะแล้ว เลี้ยวไปซะแล้วละโพตาลอย จะยาหัวซา สักตาเลยถ้าไม่หวาน หนาจมก็จะจมน้ำตายเขายายมันไม่ใช่หวานตามน้ำตื่น ถ้าหลานหลัก จะอยากเอาให้ไปหาเขา นอนแนวอื่นพอตาดำงามสะอาดมัดทุกคนนะ